เออขาไข่
ขามันตัวคอที่ได้กิน
ใหญ่ใหญ่
ไง
ใหญ่
พ่อใหญ่หานใหญ่แอนนี่ล่ะ ไปกินสุดหนึ่ง ก็บ่ทันจักว่ามันเศร้า มันกินชุดสองก็บ่ฮู้จักว่ามันหายไปทางไหนอันโตมันไข่อยู่ขาพับ
เส้นขอด
มัน
ท่อกำปั้นเนี่ยก็บ่แม่นขอดท่อนเหลือเนาะเอาให้หมู่เบิ่งนี่
ท่อกำปั้นเลยบ่พ่อ
เอาคุณปั่น
นี่ล่ะเหลือ บ่ยัง
มันอยู่ใต้ขาพับบ่ติพ่อ
อยู่ใต้ขาพับนี่
เออ
โอ้ บนพับเลย
ครับ
ว่างเลยบ่มีหยังนี่จกหาก็บ่เห็น ก้อนโคโลคือหินนี่
ก้อนโคโลคือหิน
ข้างนี้ยังแข็งกว่าซ้ำนี่
ครับ
ข้างนี้มันหายไปเลยโคนโกเลย
โอ
ขอดให้ญ่กว่ากำปั้น
พ่อกินตัวใดพ่อกินตัวใด
กินอันนี้ละมีหยังก็ซื้อมัน
ปัญจพุทธกับน้ำทับทิม
ปัญจพุทธะกับทับทิมคู่กัน
กินคู่กัน
คู่กัน
กินจักชุดพ่อ
กินสองชุด
สองชุดพ่อกินจังไดเวลาพ่อกิน
กินแต่แรงบ่เนาะบ่เช้าน้ำเช้าแรง
เสาแรก
เช้าแลง
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหารบ่หรือหลังอาหารเริ่มก่อนอาหารเนี่ย
ก่อนอาหาร
แบบแก้วเป๊กกันบ่พ่อหรือยกดำเลย
เอาก็มีฝามันอยู่ตัว
แม่นบ่
มีตัวตวงอยู่
มีแก้วมีแก้ว
อ๋อ
มีแก้วยาตวงอยู่
ครับผม กินคู่กันเลยเหรอติ
คู่กันเลย
ปัญจภูตากับน้ำทับทิม
เดี๋ยวว่ามันหมอเทวดาพุ่นแล้ว
ตอนมันหายนี่ตอนมันหายหูรู้สึกโตบ่ฮู้ตึกโต
มันบ่ฮู้นะเดี๋ยวนี้ เงือดไหลว่ามันหมอวิเศษมาเป่าออกนี้
เออ เออ
ว่าสิไปพาออกพุ่นนี่ย่ายก็พุ่งไปเนาะคันบ่อยากน้ำง้อน้ำข้วยก็เป็นเขาจ่อขาตัดบ่จักอยู่นี่
ครับ
สิพาตัดเส้น
คันแม่นผ่าเนี่ยมันสิเบิดเงินหลายบ่พ่อวะประมาณ
ก็สิเบิดหรือจังไดแล้วคันไปพาคลินิก
ผ่าคลินิกเนาะ
หมื่นกว่า
หมอหานแห่ง 30,000พุ่นคืนหนึ่ง
มีแล้วเงินหมื่น
ครับ
ว่าสิไปโรงพยาบาลโอ้ไปหา หมอเคยพาหมอ อภิรักษ์ เคยพาใส่ให้นี่
อืม ครับผม
พาใส่เลียนแค่นึงน่ะเด้นี่
ครับผม
แต่ว่ายังเคียงๆอยู่นี่
อ่า
ก็ธรรมดาเนาะไปพาเนาะ
ใส่เรือนมันใส่ข้างนอก
เอาเฮ็ดแห้งบ่ได้
มันเป็นข้างนอก
บัดนี้พ่อกินปัญจภูตากับน้ำทับทิมนี่ระบบภายในเป็นจั่งใดครับระบบขับถ่ายเป็นจั่งใด
ดี
ดี
ปกติ
ปกติ โอ้ พ่อกินสองชุดนี่ติก็คือ 4ขวดนี่แหละติ
สองชุด 4 ขวด
ครับ อืม
หายไปเลย
หายไปเลย
บ่ฮู้แบบบ่ฮู้
มันบ่มาจับเบิ่ง <laughs> ประมาณจักอาทิตย์พอฮู้รู้สึกว่ามันหายไปได้จั่งใดความรู้สึกจังซี่นะ
บ่ฮู้จักสิเลยจักแม่นอาทิตย์จักแม่นจัก
<laughs>
เริ่มข้ามไปเลยเนาะ
ลืมข้าวไปเลย
จะหายตอนใดวะติ
โอ้
กินเดือนใดคือล่ะเนี่ย2 เดือน โอ้3 เดือนนี่ได้ยา2 ขวด2 ขวด
ครับ
3 เดือนพุ่นเด้
3 เดือนที่ผ่านมา
อืม พ่อก็กิน
ชุดนึงมันสิได้เดือนพุ่นเด้
ครับ
กิน
อืม
ก็ยังว่า
นี่แหละครับพี่น้องอันคุณพ่อหยังก็ฮะ
ว่าชื่อดีพ่อใหญ่ทองหาญ
พ่อใหญ่ทองหาญ
พารู้สุข
พาลุสุขนะครับหรือว่าพ่อแอะนะครับ
บ้านสีแก้วผมพ่อใหญ่นำก็ได้
บ้านสีแก้วนะครับเพิ่นกินปัญจภูตะนะครับพ่อโชว์ปัญจภูตะกับน้ำทับทิมเนี่ย พ่อซอยกันถือเลยผู้ละ2ขวด นี่แหละนะครับพี่น้อง นะครับคือคุณพ่อแอนะครับเพิ่นได้กินเพิ่นเป็น อิหยังก่อนพี่พ่อ
ขาพับไข่
ขาพับไข่นะครับกินปัญจภูตะกับน้ำทับทิมกินเป็นชุดนะครับเบิดไป2ชุดก็คือ4ขวดนี่นะครับมันหายไปซื่อๆนี่แหละพี่น้องนะครับ
บ่จักเลย
ก็ บ่ฮู้จักเลยนะครับ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับข้อมูลดีๆนะครับ
ว่าจะให้พี่น้องผู้เป็นนี่ไปกินต่อไปอีกแน่
ครับ
ให้เป็นคือกันนี่
เออโอ้ได้การเลย
เข้าปวดขาปวดท้องก็ดีเบิด
ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับจากคุณพ่อแอะนะครับ
มีเงินแห่งกินประจำแห่งดีหลาย
ครับผม
รักษาสุขภาพ
โอเคสำหรับผมช่วงนี้ก็จบการถ่ายทอดสดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันครับสวัสดีครับ